สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับของฟรีในแบบ HFL Blast นะครับคุณผู้ชมนะ ซึ่งเป็นของฟรีที่เป็นลักษณะประมาณนี้ เหมือนเป็นลูกที่เอาไว้ใช้ฮอกกี้ตีนะคุณผู้ชมนะ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้วิธีการรับเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยจะต้อง เล่นชนะหนึ่งครั้งก่อนนะครับคุณผู้ชมนะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเล่นชนะหนึ่งครั้งเนี่ยคุณก็จะได้ เลเวลมาประมาณ 4-5 เลเวล พอได้มาคุณก็จะได้หมวกทองนี้มา ซึ่งวิธีไปใช้หมวกทองให้ตามผมมาเลยนะครับคุณผู้ชมนะ นี่ครับให้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ และเราเนี่ยก็กดไปเลย เป็นเองนะบั๊ก <laughs> ไม่รู้เป็นเกมเป็นอะไรคุณผู้ชมนะ เกมเป็นอะไรเฮ้ย กดเลยคุณผู้ชมนะ แล้วเราก็ กดตรง ด้านล่างนะ นี่มันจะมีปุ่มให้เลื่อนนะฮะนี่แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็กด equip ไปเลยนะฮะ equip ไปเลยนะคุณผู้ชมนะ นี่ครับตอนนี้เขาผมก็ใช้ละ คราวนี้นะครับให้ตามผมมา เราต้องไปถ่ายรูปนะคุณผู้ชม มาตรงนี้เลย นี่แล้วกด enter ไปเลยนะฮะแล้วเราก็กดถ่ายรูปไปเลยนะครับ ใช่ครับคุณผู้ชม พอเรากดถ่ายรูปแล้วเราก็ออกมาเลยนะฮะให้กดออกเลยนะคุณผู้ชมนะ โอเคตอนนี้กดออกแล้ว นี่ครับเราก็จะได้แบชมาเราได้ของฟรีมาด้วยนะครับผู้ชมนะโอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดซับด้วยล่ะ บาย